สำหรับทรงแรกเป็นสไตล์ทรงมอสค่ะ ก่อนการจัดแต่งทรงผมทุกครั้ง บำรุงผมด้วยวิตามินบำรุงสูตรเข้มข้นจากเลอซาช่า ไดร์ผมให้แห้งก่อนการจัดแต่งทรงผมทุกครั้ง วิธีการไดร์ผมให้เป่าผมในแนวตั้งเพื่อไม่ให้ผมชี้ฟู และจัดแต่งทรงได้ง่าย วิธีการทำผมด้านซ้าย จับอุปกรณ์มือขวา ยกไปด้านซ้าย จับอุปกรณ์เฉียงลง สี่สิบห้า องศา โดยแผ่นนูนอยู่ด้านล่าง เริ่ม หนีบ จับ พลิกข้อมือกลับมือ สองครั้ง แล้วดึงลงช้าๆให้สุดปลายผมด้วยน้ำหนักมือเบาๆ ขั้นตอนที่สอง แบ่งผมจากกึ่งกลางด้านหลัง หนีบผมช่อแรกด้านซ้าย ยกผมมาด้านหน้า เริ่มหนีบผมที่กลางเส้นผม เริ่ม หนีบ จับ พลิกข้อมือกลับมือ สองครั้ง แล้วดึงลงให้สุดปลายผม ช้าๆ น้ำหนักมือเบาๆ ขั้นตอนที่สอง เริ่มม้วนผมช่อที่สองด้วยวิธีเดียวกับผมช่อแรก แต่เริ่มม้วนผมในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเป็นแนวขั้นบันได เริ่ม หนีบ จับ พลิกข้อมือกลับมือ สองครั้ง แล้วดึงลงให้สุดปลายผมช้าๆ น้ำหนักมือเบาๆ ขั้นตอนที่สาม ม้วนไปเรื่อยๆ ในลักษณะเดียวกันทีละช่อ ไปจนถึงช่อผมสุดท้าย กึ่งกลางผมด้านหลัง วิธีการทำผมด้านขวา จับอุปกรณ์มือซ้าย โยกไปด้านขวา จับอุปกรณ์เฉียงลง สี่สิบห้า องศา กำหนดให้แผ่นนูนอยู่ด้านล่าง การ control เครื่องจะ control จากมือขวาที่จับอุปกรณ์ส่วนปลาย เริ่ม หนีบ จับ พลิกข้อมือกลับมือ สองครั้ง แล้วดึงลงช้าๆให้สุดปลายผมโดยน้ำหนักมือเบาๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง เริ่มหนีบผมด้านขวาช่อแรกด้านหน้าโยกผมมาด้านหน้า หนีบผมที่กลางเส้นผม จากนั้นเริ่ม หนีบ จับ พลิกข้อมือกลับมือ สองครั้ง แล้วดึงลงให้สุดปลายผมช้าๆ น้ำหนักมือเบาๆ ขั้นตอนที่สอง เริ่มม้วนผมช่อถัดไปในตำแหน่งที่ต่ำกว่าช่อแรกเป็นแนวขั้นบันได ม้วนผมแบบงุ้มเข้า เริ่ม หนีบ จับ พลิกข้อมือกลับมือ สองครั้ง แล้วดึงลงให้สุดปลายผมช้าๆ น้ำหนักมือเบาๆ ขั้นตอนที่สาม ม้วนไปเรื่อยๆ ในลักษณะเดียวกันจนหมดผมช่อสุดท้ายกึ่งกลางด้านหลัง วิธีการเซ็ตผม ใช้มือสางผมงุ้มเข้าในลักษณะบิดเข้าหาลำตัวลักษณะนี้ค่ะ